สวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องป้องไป ผมบาวนาสวัสดีครับ กลับมาพบพ้อกันที่เก่าเนาะมื้อนี้เนาะ มันค่ำแล้วนะครับก็ หาแนวอยู่แนวกินใส่แรงใส่ไงให้เก่าเลยละนะครับบ่ไปใส่หาใส่นะครับเพราะว่าช่วงนี้ไปใส่มาใส่บ่ได้นะครับ เพราะว่าเกิดโรคระบาดนะครับ อยู่บ้านนะครับ หยุดเชื้อเพื่อชาตินะครับเนาะซอยกันนะครับโอ้ เรียนต้นชาติ เอาครับวันนี้ก็ นำเสนอเมนู บ้านๆง่ายๆคือเก่านะครับเนาะอยู่ในช่วงกักตัวพอดีวันเข้าไปนะครับบ่มีหยังเฮ็ดกันนี่ละหาแนวอยู่ในกินนี่แหละนะครับ มื้อนี้เอาเป็น คั่วเผ็ดหมูเด้อครับเด้อ คั่วเผ็ดหมู บ้านๆนะครับ นะมาลุยกันรอบบัดนี้เครื่องแกงก็บ่มีหลายนะครับนี่ มีพริกแกงใต้นะครับมีกะปิ มีตะไคร้ซอยนะครับ พริกแดงซอยนะครับ มีข่า มีข่าซอยแล้วก็ใบมะกรูดนะครับ เพราะว่ามันเป็นอาหารทั้ง ภาคใต้นะครับเป็นภาคใต้ทั้งบ้านเฮาเนาะภาคใต้บ้านเฮาเนาะ ก็เลยต้องมีกะปิแล้วก็ มีกะปิเฮาก็ใส่ประมาณนี้ครับเนาะเครื่องแกงเครื่องแกงใต้นะครับ หรือว่าผู้ใดจะ ใส่พริกแกงเผ็ดก็ได้นะครับแล้วแต่สูตรไผสูตรมันนะครับเอา ที่เฮาชอบนะครับเนาะ อ่ะ เห็นเครื่องปรุงกันแล้วนะครับหรือว่าวัตถุดิบกันแล้วก็ ขั้นตอนต่อไปก็ลุยกันเลยนะครับเนาะ ครับผมไปลุยกันเลย นี่ ครับกระทะปีศาจเขานี่ กระทะปีศาจได้นี่ ป่วนฟังเสียงรถ แต่ว่า บ่มีด้ามจับนะครับขาดผม เลยใส่กระทะตัวนี้เพราะว่ามันให้ความร้อนได้ดีนะครับเนาะ ก็เลยยังใส่ได้ เท่ากับปัจจุบันนี้นะครับ นี่เห็นบ่ ร้อนเร็วกว่าครับ <coughs> กระทะปีศาจผม จวดจวดนะครับอ่ะพริกแกงลงเลยครับบ่หลายก็สิใหญ่ห้างอีก นี่ครับกะปิพร้อมลงเลย บัดนี้เขากะ อ่ะ คั่วกับพริกแกงกับกะปิให้มันเข้ากันครับ เดี๋ยวผมจะละลายกะปิก่อนนะครับเนาะ ละลายพริกแกงกับกะปิให้มันเข้ากัน นะครับบัดนี้ หลังจากเขาที่ คั่วกะปิกับพริกแกงไปที่นะครับเนาะ มาครับขั้นตอนต่อไป เอาหมูลงเลยครับบัดนี้ คั่วละ หมูที่เราหั่นไว้ลงเลยครับ อ่ะคั่วกับพริกแกงให้มันเข้ากันเลยครับนี่ ผู้ใดจะใส่พริกแกง อ่าพริกแกงเหลืองหรือเขาเอิ้นพริกแกงใต้นะครับเนาะ ก็ได้นะครับแล้วแต่ผู้มักแต่ว่าผม ผม ผมใส่พริกแกงเผ็ดประมาณนี้ เพื่อที่จะ อ่าให้มันมีรสชาติแบบ <coughs> ตามคอนเซปต์นะครับเนาะให้มันมีรสชาติเผ็ดเผ็ดน้ำร้อนแรงประมาณนี้นะครับเนาะ แต่ว่าอาหารใต้เพิ่นเพิ่นเผ็ดน้ำอยู่แล้วล่ะ นี่เห็นปะเดี๋ยวคั่วให้มันเข้ากันนะครับเด้อ จะม้วนกันครับ อ่าครับ นี่ คั่วหมูได้ที่แล้วครับเนาะให้มันเข้ากับพริกแกงนะครับ เพราะหมูเริ่มเปลี่ยนสีละสีขาวละ อ่าเติมน้ำลงไปครับเติมน้ำเล็กน้อยนะครับ เห็นไหมครับหมูเขา สีสันจะเริ่มเปลี่ยนละนะครับหมูเขาเริ่ม สุกแล้วก็ เข้ากับพริกแกงแล้วนะครับเนาะ อ่าประมาณนี้ครับเนาะ เห็นไหมครับ หม้อเดือดได้ที่แล้ว นะครับมาปรุงรสกันครับ ปรุงรสตามใจชอบครับ อ่าผงปรุงรสนะครับ เพิ่มความแซ่บ ชูรสครับเล็กน้อยครับ อ่า น้ำตาลเล็กน้อยครับหวานหน่อยหวานหลายแล้วแต่มักครับ ปรุงตามที่เขาชอบนะครับ ผมอ่า ทางชลบุรีจะติดหวานเล็กน้อยผมก็เลยติดหวานนะครับใส่หวานหลายจากน้อยประมาณนี้นะครับ อ่าน้ำปลาครับ น้ำปลาปรุงรสอีกนิดนึง จะใส่ไหนนะครับเพราะว่าเขามีกะปิอยู่แล้วนะครับประมาณนี้ครับหนึ่งช้อนโต๊ะ อ่าประมาณนี้ครับ อ่ะ คนเข้ากันนะครับ อ่ะ หัวเดือดได้ที่แล้วครับข่าลงเลยนะครับ เราปรุงรสเสร็จแล้วนะครับเนาะข่าหั่นซอยนะครับ นี่ ตะไคร้ครับ ตะไคร้ พริกครับ เห็นบ่เนาะบังกล้องบ่เนาะ อ่ะ ใบมะกรูด ลงอีกโรยหน่ายนิดนึงครับ นี่เห็นบ่ โอ้หอมครับหอมหอมพริกแกงโอ้ยเดี๋ยวผมขออนุญาตใส่นี่นะ เห็นบ่ครับนี่ เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้ว คั่วเผ็ดหมูนะครับเอาแบบ บ้านๆอีสานเขาเลยบ่ แต่ว่าสไตล์ทั้งใต้เพิ่นจะเผ็ดร้อนนะครับ เอาเสร็จแล้วครับนี่ ปรุงรสอย่างเรียบร้อยนะครับเนาะ พร้อมเสิร์ฟครับนี่ นี่เห็นบ่ สีสันออกมาน่ารับประทานครับ นะครับ คั่วเผ็ดหมูพร้อมเสิร์ฟนะครับ นี่ เห็นบ่ครับโอ้ฮ้อนๆเลยครับนี่ ไอทวนๆ เสร็จแล้วครับ อ่ะใบมะกรูด โรยหน้าครับ เพิ่มกลิ่นหอม นะครับ เดี๋ยวผมจะแพนกล้องให้เบิ้ง ว้าวมาแล้วครับ คั่วเผ็ดหมูบ้านๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ นะครับวันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ